โอ้โห สิงโตแม่งชอบเข้ามาขัดว่ะ ไปครับ สวยครับ โลว่าไงได้ลุ้นไหม เอาโอเคเต็มเครื่องครับผมนะ มาแบบนี้หน่อยครับ โอ้ my god โอ้ สิงโต โอ้โห รอบนี้น่าจะโดนรถครับ รอบนี้น่าจะโดน นั่นไงว่าแล้ว กลับไปที่300ใหม่ครับ โอเค ถ้า300นี้โดนก็เทอร์โบเลยฮะ มา ได้น้อย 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 แต่อยากซ้ำ ซ้ำ โอ้โห ได้น้อย ได้น้อยอีกแล้ว โอเค มา ยัดเลยแล้วกัน โอ้โห อุตส่าห์ยัด โอ้ อย่าโลภสิโนวัน <laughs> ซ้ำอีกที โอ้โห โบนัสเทปมา นี่ กดนี่ 75 นี่ เต็มเครื่องนี่ มา โอ้ย จะ 20,000 มันเนาะโสมือนี่นะ มาเร็วๆเร็วๆแล้วเร็วๆแล้วเพื่อน ไปครับ มาเข้าให้สวยงาม ขอแค่ 20,000 เพื่อน ขอแค่ 20,000 สวยเพื่อนสวย เอามาไปเรื่อยๆเพื่อน ไปเรื่อยๆครับ มาบเข้าให้เต็มแผงอีกหนึ่งที อย่าบอกนะว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้ไม่ใช่มันจะกลับมาแค่ 14,000 เหมือนเดิมนะ FC นะฮาเลยนะ ฮาขี้แตกนะ คลิปนี้ถ้ายาวไม่เป็นไรนะ FC นะ เดี๋ยวเราจะตัดแบ่งเป็น2ภาคแล้วกันนะครับนะ มาครับ โอเค สวย ไปจ้า มาบเขาให้สวยงาม ไปต่อจ้า มาบเขาให้สวยงาม75ก็ยังได้อยู่นะฮะ ไปครับ โอ้โหมงกุฎดอกนี้สวยงามครับ เออ my god เข้าว่ะ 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 ท่านผู้ชมเข้าว่ะ มา แจม บอกเลยว่าแจม150สิครับ จังหวะเนี้ย bet 300ปิดเทอร์โบไปครับ ไม่มาก็ต้อง bet 450แล้วครับ จังหวะนี้ยังไง ซ้ำนี่ครับ ไม่มานี่ลากยาวได้ครับ ไม่มาอย่างนี้ลากยาวได้ครับ โอ้โห เกลือ เกลือเหลือเกิน โอเค โอ้โหไปไม่สุดว่ะท่านผู้ชม แช่ก็แช่ไม่ได้นะเพราะว่าโบนัสมันลงแล้วนะ โอ้ย มันจะมีสิทธิ์ลงให้ผมอีกรอบบนอกวะไปลองซ้ำดู ไม่ลงจริงๆหมดแม็กจริงๆจริงๆด้วย ยิ่งแช่ยิ่งโดนว่าแล้วโอ้โห จบข่าวในพระราชสำนัก โอ้ my god จบแล้วแค่นี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย มา ไป นั่นไง ต้องออกแล้วเข้าใหม่วะ โอ้ย จะดันได้บ่เนาะ ไล่มันจะตันอะไรขนาดนั้นว่าเราปั่นมาตั้งนานใน FC แทนที่มันจะหลุดนะครับตามจริงต้องหลุดโค้งอะนี่ เนี่ยมันต้องมีอย่างนี้มาบ้างเนี่ย <coughs> อย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไปท่านผู้ชม ไปผมลากยาวมาราธอนเลยแล้วกัน มา ขอให้มันหลุด 14,000 ได้นะไปได้ 15,000 เนี่ยผมว่ามันหลุดแน่นะครับ โอ้โล โอ้โหไอ้สิงโตแม่งไม่น่ามาดักเลยนะ ลายไม่เข้าพวกยังจะเสือกมาอีก โอ้โหวาย โอเคได้อยู่ องุ่นช่อง3ได้ free spin ครับผมเต็มเครื่องด้วยนะฮะ มีฟงมีฟรีบ้าง โอเค โอ้กี่นาทีแล้วเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะนานพอสมควรแล้วเนี่ย ไปครับ มับเขาให้สวยงาม มับเขาให้ ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะสุด โอ้โหหมดกราฟครับหมดกราฟครับท่านผู้ชม หมดกราฟ300ยัดหน้าไป บับ ต้องเตลิดสิวะ มาถึงขั้นนี้แล้วมึงจะมาหง่อยได้ไงเอ้าเจอกัน อึ๊บโอเคสวยงามฟรีเกมครับผมเอามาหลุดแน่ดอกนี้หลุดแน่ท่านผู้ชมหลุดแน่ผมบอกเลย โอ้ สู้ไหนสอง อ๋อ ไปครับ โอ้โหฟรีฟรี <laughs> มึงรีบวิ่งไปไหนเนี่ย มองแทบไม่ทัน โอ้โหมองแทบไม่ทัน ยัด45โอ้ย450% ไปครับ โอ้โหได้อยู่เอาโล่อีกทีนึง อึ๊บโอ้โหเต็มเครื่องครับผมมากูรอดเว้ย ไปครับผมได้อยู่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  โอ้ my god โอ้ my god ลงครับลง ไป75ดีกว่าครับไป75ดีกว่าครับ ขาดไม่เยอะ ขาดไม่เยอะฮะ เอาละ 20,000 ต้องมาแล้วแหละท่านผู้ชมจังหวะนี้อยู่ไม่ได้ดอก ไอ้สอง เฮ้ย ไตรภาคเลยครับวันนี้ครับผม2ภาคครับเต็มเม็ดเต็มหน่วย ท่านผู้ชม แต่พูดถึงสู้กันนานแต่แม่งคุ้มคุ้มแม่งคุ้ม สู้นานแต่คุ้มมาครับ สวยงามโบะมา <laughs> ไม่แถม โอเคสู้นานแต่คุ้มมาดิ มาดิมาดิไปฮะ ถึงแน่นอนถึงแน่นอน ไปจ้า สวยครับ ซ้ำฮะ ซ้ำอีกที300ไป บุ้มนี่ไง โอ้ยทีเดียวเวรกรรม เวรของกรรมกรรมของเวร ขาดไม่มากครับ ขาดไม่มากครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยสุดไว้สุดโว้ย สุดโว้ยสุดโว้ย โอ้โห ใจผมก็ร้อนนะจริงนะ แบบเมื่อไหร่มึงจะถึงเมื่อไหร่มึงจะถึง แต่พูดถึงลายสวยๆครับลายหัวคนกับลายมงกุฎมันลงที่เบ็ด75นะลงดีลงดีด้วยนะสังเกตดีๆนะครับนะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าลงถี่นะครับนะ ประมาณสัก30ไม้มาทีนะครับประมาณนั้น ที่สังเกตเมื่อกี้นะ มาดิ โบะ โอเคสวยโบะเอาแล้ว 20,000 เรียบร้อยท่านผู้ชมเอา โอเคสวยฟรีไหมล่ะเอาฟรีแล้วครับ จะแถมให้กูอีกสักฟรีนึงก็ไม่ได้มา หลุดโค้งครับหลุดโค้งแบบนี้เขาเรียกแหกโค้ง โอ้ ไปจ้า เอาอีกแล้วดูฟรี ฟรีเบ็ด300นี่แม่งโคตรเกลือเลย โอ้โหมึงกลัวไม่ได้ฟันไงวิ่งขนาดนี้เวน โอ้ my god มาปัดเศษหน่อยไปครับ ปัดเศษหน่อย ขยับขึ้นไป โบะโอ้ยมง โอ้ยมงอ่ะอยากได้มงอ่ะท่านผู้ชม ซ้ำเลย โอ้สิงโต โดนแล้วแหละจังหวะนี้โดนแล้วแหละ ลงไป75ครับ เอาละ เต็มเครื่องครับท่านผู้ชม โอ้ดูกันเป็นมาราธอนไปเลยนะ FC นะ มาไปได้ต่อครับไปได้ต่อ ไปได้ต่อนะท่านผู้ชม ไปฮะ ไปครับ ไปได้ต่อฮะ ยังไม่หยุดว่ะไม่หยุดว่ะไปครับ ไปครับ 20,000แล้วใจมันห้าว สวยงาม 20,000แล้วใจมันห้าวมา โล โอ้เบาบางจางจริงๆ เอาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วท่านผู้ชม น่าจะหลุดแล้ว น่าจะหลุดแล้วโอเค มา ผมว่าพอแค่นี้ก่อนมั้ง FC เอ้ยนานแล้วว่ะ พอไหมเอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ <coughs> ไปเรื่อยๆครับ ซ้ำฮะ โอ้ลายกินมาแล้ว ขึ้นเป็นโดน ขึ้นเป็นโดน ซ้ำ นั่นไงลายกินมาแล้วครับท่านผู้ชมลายเมื่อกี้นะฮะ ก็ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ไว้แค่นี้แล้วกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจช่องโนวันด้วยแล้วกันสิ่งที่สำคัญไม่แนะนำให้ทำตามใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับรักนะจุ๊บจุ๊บ